สวัสดีครับ แอดมินเคยลงคลิปเรือหลวงจักรีกับ เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยแต่ไม่มีเครื่องบินจะมีไว้ทำไม เรือหลวงจักรีก็เป็นเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกแล้วก็ลำเดียวของประเทศไทยนะครับ ต่อขึ้นที่ประเทศสเปน เอาแบบมาจากเรือ Príncipe de Asturias นะครับ Asturias นี่คือแคว้นที่ปกครองตัวเองของประเทศสเปนนะครับ Príncipe ก็คือเจ้าชาย Príncipe de Asturias ก็คือเจ้าชายแห่งอาสตูเรียสนะครับ แต่ว่าเราเอาแบบเข้ามาปรับปรุงระบบขับเคลื่อนแล้วก็ลดระวางขับน้ำลงมานะครับ เข้าประจำการวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช้งบประมาณไป เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แน่นอนว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยก็ต้องมีเครื่องบิน อย่างน้อยต้องเคยมีเครื่องบินแล้วครับ ตอนเข้าประจำการใหม่ๆเรือจักรีนฤเบศรนี่มีเครื่องบิน เอ วี แปด เอช ก็คือ harrier นะครับ โดยมีที่นั่งเดียวแล้วก็สองที่นั่งจำนวน เก้า ลำ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยปลดประจำการไปหมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์จำนวน หก เครื่อง โดยเรือหลวงจักรีนฤเบศรสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ทั้งหมด สิบสี่ ลำนะครับ ดาดฟ้าเรือสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ได้ทุกประเภท แล้วก็สามารถบรรทุกเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งได้ สิบสอง ลำ มีห้องเก็บอากาศยานอีก สิบ ลำ แน่นอนว่าเรือหลวงจักรีเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อบรรทุกเครื่องบิน harrier โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี f สามสิบห้า บี ส่วนเครื่องบินลำอื่นนี่หมดสิทธิ์แล้วครับ เวลาซื้อมานี่แอดมินเชื่อว่ามีการคาดการณ์อยู่แล้วละครับว่าจะเอามาใช้ทำอะไร แม้จะได้ harrier แถมมาด้วยนะครับ แต่ก็คงทราบอยู่แล้วว่าสักวันต้องปลดประจำการในไม่ช้า แต่ถึงแม้จะไม่มีเครื่องบินบนเรือหลวงจักรีนะครับ แต่ก็สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ เป็นฝ่ายสนับสนุนภารกิจเยอะแยะมากมาย เป็นฝ่ายช่วยเหลือ support กรณีภัยพิบัติต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมาก แน่นอนว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน หลายคนก็อยากเห็นเครื่องบินมาบรรทุกบนเรือนะครับ หลังจากที่ปลด harrier ไป แล้วไทยก็พยายามในการจัดหานะครับ ไม่ได้อยู่เฉยๆ ก็ต้องการจัดหา harrier นี่แหละครับ มาจากอังกฤษ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยต้องการปลด harrier ลง อย่างที่เราทราบว่า harrier เนี่ยคือความภาคภูมิใจของชาวอังกฤษนะครับ มีผลงานในการรบที่สวยหรู ในความขัดแย้งที่หมู่เกาะในอเมริกาใต้ สามารถยิงเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ ยี่สิบ ลำนะครับ โดยที่ harrier เนี่ยไม่มีการสูญเสียเลย พออังกฤษปลด harrier ปุ๊บ หลายประเทศก็สนใจนะครับ อย่างอินเดียก็ต้องการเหมือนกัน แต่ว่าอังกฤษก็จะขายให้นะครับ แต่ว่าจะขอถอดเรดาร์ออก อินเดียเลยไม่เอาแล้วครับ อังกฤษเลยขาย harrier ไปเป็นอะไหล่ให้กับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา ไทยก็ต้องการคุยคุยกับสหรัฐอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่อง harrier แต่ว่างบประมาณจำกัด เรื่องก็เลยเงียบๆไปแล้วครับ หลายคนก็อยากได้ f สามสิบห้า บี มาลงเรือหลวงจักรีนฤเบศรของเรานะครับ สมมติว่าเรามีเงินแล้วสหรัฐอเมริกาขายให้จะได้ไหม เราไปดูกันนะครับ ถามว่า f สามสิบห้า บี เนี่ยลงเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้หรือไม่ก็ได้นะครับ มีการทดสอบ f สามสิบห้า บี บนเรือบรรทุกเครื่องบินที่เคยบรรทุก harrier มาก่อน ทั้งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษมาแล้วนะครับ มันก็สามารถขึ้นลงได้ปกติ แต่ปัญหาก็คือความแรงของไอพ่นของ เอฟ สามสิบห้า นั้นสูงกว่า harrier มากนะครับ เมื่อ เอฟ สามสิบห้า บี เนี่ยขึ้นลงจะทำให้เกิดจุดรอยไหม้บนพื้นเรือนะครับ และถ้าเอาไปใช้กับเรือหลวงจักรีนฤเบศรนี่ก็คงต้องซ่อมกันบ่อยๆ ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ลิฟต์ที่ใช้ยกเครื่องบินก็น่าจะมีปัญหาด้วย เพราะขนาดของ harrier กับ เอฟ สามสิบห้า บี เนี่ยต่างกัน ถ้าปรับปรุงเนี่ยก็คงต้องใช้งบประมาณเยอะพอสมควรแล้วครับสรุปว่าใช้ เอฟ สามสิบห้า บี กับเรือหลวงจักรีได้หรือไม่ ตอบว่าได้ครับ แต่ทำไม่ได้ เอ๊ะ ยังไงได้ แต่ทำไม่ได้ ก็คือต้องปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมดแล้วครับ ทั้งลิฟต์ทั้งระบบ ใช้งบประมาณเยอะมาก ไม่น่าจะคุ้มนะครับ จบเกมแล้วครับ นี่ยังไม่รวมราคาของ เอฟ สามสิบห้า บี นะเนี่ย ลำต่อมาก็คือ C Gripen ครับ หลายคนคงสนใจเพราะว่าไทยก็ใช้ Gripen อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเอา Gripen เวอร์ชันใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินมาเนี่ย มาต่อ Data Link นี่บันเทิงทีเดียวนะครับ ไร้เทียมทานแน่ๆ Gripen M หรือว่า Gripen Maritime เนี่ยพัฒนามาจาก Gripen ซี ดี นั่นแหละครับ เพื่อใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเพิ่มระบบห้ามล้อแล้วก็ตะขอเกี่ยวเข้ามา แต่ว่า Gripen M กับเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยความเป็นไปแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะต้องปรับปรุงทั้งรางตะขอดาดฟ้าเรือเยอะกว่า เอฟ สามสิบห้า บี อีกนะครับ แล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยมีไว้ทำไมก็เอาไว้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับเรือลำอื่นนั่นแหละครับ เอาไว้บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ เพื่อใช้ในภารกิจต่างๆ ทั้งการทหารและก็การกู้ภัยนะครับ ใช้ในการช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติ หรือในเหตุการณ์ต่างๆ อันนี้ไม่รวมงานวันเด็กนะครับ ก็ถือได้ว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยมีคุณูปการเยอะอยู่พอสมควรนะครับและแน่นอนว่าเครื่องบินที่ไม่ใช่เครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งเนี่ยหมดสิทธิ์ทุกกรณีนะครับสำหรับเรือหลวงจักรีนฤเบศรถ้าหากจะมีเครื่องบินบนเรือหลวงจักรีได้ก็ต้องผลิต harrier ขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะครับหรือไม่ก็ยังมีเครื่องบินอีกลำนึงที่น่าสนใจนี้แอดมินลืมไปเลยนะครับก็คือยักษ์หนึ่งสี่หนึ่งรุ่นใหม่ที่ตอนนี้จีนกับรัสเซียพัฒนาร่วมกันอยู่นะครับ